โอเคครับวันนี้มาอยู่เกม อาร์ วี นะครับ ปาด ปาดเล็กเลือดเรื่องหนอง มาเด ไม่กลับด้วย รอเล่น โอ้อย่างแรงอะ ล่างโดน ต้องไปช่วยล่างก่อน ดูดปาดไปดิ มาดิ ไปไหน ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน เรียบร้อย เปิดเฟิร์สบัตร อุ๊ย เรียบ
You have been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ยแม่สาวน้อย ใครเดินหลงมาตรงเนี้ย มาดิ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ปาด ล่วง ล่างมีประเด็น อ้าว พ่อหนุ่มชานี้ ช็อกหนีไปดิ โดนด้วย มาดิ มาดิ
รวมตัว ต้องการกำลังเสริม
เอาพี่ไม่ลงหรอก อุ้ย ฟิกเกอร์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บ้านไม่กลับครับ มาหลอดตัวนี้ บ้านไม่กลับ อุ้ยฟ้า อุ้ย แย่งซะหน่อย
ถูกโจมตี
ล่างโดนแล้ว มาดิ มาเสย อาด
An enemy has been defeated.
จะไปไหน จ๊ะ ตามสุด ตามสุด โอ้ย แอะ
You have been defeated.
อืม เปิดดาร์กแล้วเหรอ เปิดดาร์กเลยเหรอ สานิตไปแล้ว มาดิ อุ้ยไม่ทัน ช่วยไม่ทัน โอ้ยเปิดดาร์กต่อ วิเขาอยู่ในป่า ช็อก ไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ อุ้ย นี่ โรมล้วงเลย
An ally has been defeated.
หายหนึ่ง
Has been defeated. You have defeated an
หายสอง
double kill.
ปาดสาม
Triple kill.
ดาบยังหนักอ่ะ
Shut down.
สวยเพื่อนเออ
An enemy has been defeated.
รวมตัว
พร้อม เจอหัวไปดิ มาดิ มาดิ
Been defeated.
ก็มาดิ
Team has destroyed a tower.
โคตรคลั่งมาหลอดโคตรคลั่ง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อุ้ย เต็มดงเลย โคตรคลั่งมาหลอดโคตรคลั่ง แครี่ไม่ดูล้วงอย่างเดียว
Been defeated.
อือ
Have defeated
ไปแล้วตัวเดียว
Ally has been defeated.
ไปไหนจ๊ะ
An enemy has been defeated.
พอคิวเลนไปไหนจ๊ะ
An enemy has been defeated.
ก็มาดิ ไปไหนก็มาดิ เอาไปหนึ่งดาบ เรียบร้อย นี้ เรียบร้อยเลย หวานเจี๊ยบ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
Victory!